สวัสดีครับ ATL Recovery นะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกเคสหนึ่งที่ เจอบ่อยมากๆ มีส่งเข้ามากู้เยอะมากๆนะครับผมก็คืออาการเสียของ harddrisk ที่ ไม่หมุน ไม่หือไม่อือจับแล้วนิ่งสนิทนะครับผมเหมือนมันไม่ทำงาน แต่เอาจริงๆแล้ว harddrisk มันยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาทางด้านหัวอ่านที่ทำให้มันไม่สามารถ ทำงานได้นะครับผมอาการที่เกิดจากอะไรเกิดจากทางการทำตกทำกระแทกระหว่างพกพาบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับใส่ไว้ในกระเป๋ากระแทกไปกระแทกมาก็เป็นอย่างนี้ได้เช่นกันอาการเป็นยังไงมาดูกันครับผมอันนี้ตัว harddrisk นะครับ ตัวนี้เป็นความจุ2 เทราไบต์นะครับผมเดี๋ยว มาให้ดูว่ามันเป็นยังไง เมื่อเรา harddrisk มานะครับผม เสียบเข้าไปมันจะมีเสียงอย่างนี้ครับ ได้ยินไหมครับผมมันจะมีเสียงดังตืดตืดตืดเป็นจังหวะนะครับไฟติดค้าง นะครับพอเราเอามือจับดูมันจะนิ่งสนิทเหมือนมันไม่หมุนแต่จริงๆแล้วก็คืออาการนี้เนี่ยมันเป็นอาการของหัวอ่านซึ่งหัวอ่านมันติดขัดนะครับผมมันเกิดจากการตกกระแทก พอมันกระแทกปุ๊บเนี่ยหัวอ่านข้างในมันเบี้ยวเบี้ยวปุ๊บเนี่ย จานมันพยายามหมุนมันหมุนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดอยู่ มันก็เลยมีเสียงดังแบบนี้ นะครับเคสนี้ถามว่าสามารถกู้ข้อมูลได้ไหม กู้ได้แน่นอน 100% นะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครมีอาการเป็นแบบนี้อย่าพยายามไปเสียบมันให้หยุดใช้งานทันทีถอนออกจาก USB โดยเด็ดขาดนะครับอาการนี้เกิดได้ ทุกยี่ห้อทั้ง WD และ Seagate นะครับผม ลักษณะจะแตกต่างกันไปถ้าเราไม่ได้สังเกตหรือเอาหูไปแนบเราจะไม่ได้ยินเราจะเข้าใจว่า ไฟมันไม่เข้าแต่จริงๆไฟมันเข้าแต่มันหมุนไม่ได้เคสนี้เดี๋ยวเราไปเข้าแลบแล้วมาดูกันว่าเราจะสามารถกู้ข้อมูลได้ไหมนะครับผมขอเบรกแป๊บหนึ่งครับผม กลับมาต่อกันครับผมหลังจากเราไปเข้าแลบเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ก็มองเห็นข้อมูลภายในเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห สำหรับใครที่มีปัญหาอย่างนี้ผมบอกเลยว่าอย่าไปเสี่ยง ทำเองหรืออย่าไปเสียบคาไว้นานๆเพราะว่าการเสียบคาไว้นานๆในขณะที่หัวอ่านพยายามอ่านแล้วก็จานหมุนพยายามหมุนเนี่ยมันจะส่งผลให้หัวอ่านไปขูดกับหน้าจานจนทำให้หน้าจานเป็น